สวัสดีครับอยู่กับพวกเราช่างเทคครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับงานซ่อมนะครับ ไล่เบาปากคอตู้ครับ DC 70G นะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ เป็นรถของคุณพ่อสุภาพนะครับ ของคุณพ่อสุภาพ อยู่อำเภอ แก้งคร้อนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ นะครับ ทำกันในบ้านหน้าบ้านเลยนะครับ ลองจอดรถ อันนี้เป็นรถ4 ปีแล้วนะครับคันนี้ พ่อสุภาพบอกว่า ดันไม่ค่อยไปนะครับ ก็เลยอยากจัดชุดไล่เบานะครับปากคอตู้ แต่ตอนนี้จะถอดปากออกนะครับ คูโบต้าชัยภูมิครับสีสมวงนะครับ อันนี้ต่อภาษีตลอดนะครับนี่ ภาษี64นะครับภาษีเต็มครับคันนี้
มีใครแล้วก็มีมันมีเดียว มีนี้
ดูดิ
ลากเลย อือ
เอ้ย นี่เป็น ตัวเก่านะครับตัว70ธรรมดานะครับนี่ บูทพลาสติกจะเป็นบูทรุ่นเก่านะครับรุ่นใหม่เป็นบูท จะอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้เป็นบูท ติดข้างนอกนะครับ นี่ โซ่ก็
มือพี่ช้ำเลย
โซ่คำลงเลยนะครับนี่
ไม่เห็นคือ
มันเด้อ ตู้รู้จักเนาะ
โซ่คำลงเลยนะครับ นี่ก็ทำกันเหมือนเดิมนะครับ
จอยสีบายฉัน ก็สีจอยก็
ก็เลย
ก็เทเลอร์เลย กีตาร์ปี้ตัว
ไล่เบาป่าคอตู้ครับ ตำบลสอย
ป่าเชี่ยว ตำบล
อ๋อ บ้านป่าเซี่ยว
ตำบลด้วย
บอ
ครับผม
บอ บอ
บอกเลย
ไม่
เนาะ รถมือสองไหม พวกตัวซ่อมรับซ่อมปะ
ครับผม รับซ่อม
เราไปซื้อมา พอใช้ได้ตัวใดบ่ดี
ไปบอกนั่นนะ หารถ
ได้คนเบิดออก มันก็โดดเข้าไปตรงบ่มีคัน บ่ให้คันนะ มันไอ้ตัวที่มันคันนั่นคือคุยอยู่มันขอไว้บ่ล่ะ ขอ ถ้ามันขอที่อะไรมันก็บ่ไปแล้ว เกิดประเด็นมันสิบ่มีขอ มันก็มีได้เข้าไป เข้าไป เข้าไปเลยนะ บริษัทคูโบต้า
อะไรวะ
เยี่ยมโตร
อย่าว่า
ติดซีลรองฝาตู้นะครับ ไม่ให้เศษฝุ่นออกนะครับ
เออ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 รับดุ้ง
เสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝาตู้ นะครับ มุม ยกฝาเนียนๆนะครับ ดูเผินๆนี่ แทบจะมองไม่ออกนะครับ นี่อยู่ชัยภูมินะครับ เนี่ยครับ คูโบต้าชัยภูมิศรีสมวงศ์นะครับ ของคุณพ่อสุภาพนะครับ บ้านป่าเสี้ยว อำเภอ แก้งคร้อนะครับ จังหวัดชัยภูมิครับ ดูชั่วโมงคันนี้นะครับ ครับเกือบจะ1,000 ชั่วโมงนะครับ 967เราจะใส่น็อตตัวเดิมนะครับ เป็น เอาไปกลึงนะครับ เก็บงานเดิมๆให้มากที่สุดนะครับ รถจะไม่เสียหายเยอะครับ อันนี้ก็ กำลังเจียออเกอร์อยู่นะครับ เตรียมที่จะต่อใบเกลียวนะ
ยังแต่โคตรยันที่มันอันนี้ชับมันปรับ กับตรังที่
เยวิดูบันมาไง
7 วัน
วันเนี่ย กินของ เป็นเกียร์ยืด ละดีครับ นี่ไงเยอะ ลอยแล้ว
นี่60เองเรื่องเองมาไปแล้ว
อันนี้งูตรงองศานี้องศานี้หรือเกี่ยวดำตีนองศาดูสิ
ทาง
ใช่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  ลองมือว่าช้ำมือด้วยอ่ะบอลหลังมือ เขาคืนอยู่กันเหรอ
เชื่อมยาโทรศัพท์
มันจะที่ทางโทรศัพท์ผม
การจูนอะไร
เลยนะ
สี
ร้อนร้อน
ในเชื่อมขายันอยู่นะครับ
โอ้ยสนุก รอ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 
เกิน
ลึกลึกเออ
ลึกลึก ลึกนิด
พอ ตัด
เชื่อมนั่นเชื่อม
ติดตัดติด
เชื่อมเชื่อมนี่ติไอ้มุกมุกติดอื้อหน่อย
พอ
ทำตัว ไว้ติดน้องติด ไว้ติดน้องติด
ลึกครับลึกลึก มาเชื่อ อ๋อลิง ก่อน อ๋อ กดเลย อ๋อ อันนี้ที่มาใช้มาอันนี้เดินดูทางสำคัญดีครับ สมอง แต่กี่มือมือพอแล้ว
ดู แนวเชื่อมบ้านๆนะครับ
สู้ ช่างซูนในตำนานได้ยังไง
นี่นะครับ เป็นแนวเชื่อมบ้านๆนะครับ
เป็น
เสร็จแล้วนะครับ กรอบปาก เสร็จเรียบร้อย ดูสีนะครับนี่ สวยงามนะครับ ทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ โซ่คอนะครับ ต้องหยอดทุกวันนะครับ แต่ว่าถ้าจะหยอดต้องเปิดนะครับ ช่องทำความสะอาดข้างบนนะครับ หยอดจะไม่อันตรายนะครับ เดี๋ยวเราจะหยอดให้ดูก่อนนะครับ เพื่อยืดอายุนะครับ การบำรุงรักษานะครับ เราจะต้องหยอด ทุกวันนะครับ หยอดโซ่แล้วก็หยอดตัว นะครับแผ่นชิมใบมีดนะครับ ชิมใบมีด แล้วก็โซ่ข้างนะครับ แล้วก็เป็นโซ่ข้างคอนะครับ ที่ต้องหยอดทุกวัน เนี่ยครับทำเสร็จแล้วก็องศาก็จะ ประมาณนี้นะครับ เสริมเกลียวดันจะทำงานแบบนี้นะครับ ตบซ้ายตบขวานะครับ แบ่งกันตบเข้านะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ฝาก กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ผมครับ สวัสดีครับ